นิยายวาย เรื่อง เพียงเงาพระจันทร์
ตอนที่ 17 ขี้โกหก การที่จะเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนมีความยากง่ายต่างกัน โดยเฉพาะคนอย่างจิรณัฏฐ์ เลิศศิรินันท์ ผู้ชายที่ดูเหมือนธรรมดาแต่เข้าถึงยากกว่าที่ควรจะเป็น การเติบโตมาด้วยความรักของตากับยาย ถึงแม้จะอบอุ่นและได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี แต่สำหรับมนุษย์คนหนึ่ง ไม่มีอ้อมกอดใดเทียบเท่ากับการได้เติบโตในอ้อมกอดของพ่อแม่ ยายพร่ำสอนเขาเสมอว่าอย่านึกน้อยใจพ่อแม่ เป็นธรรมดาที่ลูกสาวมักจะได้รับความรักจากพ่อ ส่วนลูกชายจะได้รับความคาดหวัง การที่ถูกแยกเลี้ยงไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจ อย่าทำตัวเหมือนเด็กมีปัญหาเพียงเพราะถูกพ่อแม่ทิ้งไว้ให้คนอื่นฟูมฟัก ประพฤติปฏิบัติตนให้ดีไม่เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจของใคร เพียงเท่านั้นก็เป็นที่น่าภูมิใจแล้ว เจไม่ใช่เด็กขาดความรัก เขาใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปในวันที่พ่อกับแม่ใช้เหตุผล ว่าการกำลังก่อร่างสร้างตัวไม่สามารถมอบเวลาให้ลูกพร้อมกันทีเดียวสองคนได้ ลูกชายอย่างเขาจึงเป็นคนที่ถูกเลือกให้ห่างจากอ้อมอก เพียงเพราะว่าการเป็นผู้ชายจะต้องเข้มแข็งกว่า การที่เจจะรักใครสักคน เขาไม่ได้มองเพียงผิวเผิน เพราะไม่อย่างนั้นหนุ่มฮอตอันดับหนึ่งของโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด คงไม่ครองความโสดจนเข้ามหาวิทยาลัย แต่การได้ตกหลุมรักครั้งแรกทำให้ความเข้าใจในเรื่องความรักเปลี่ยนไป เขาไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังคนที่เพอร์เฟคหรือคนที่เข้ากันได้ ความรักกลายเป็นข้อยกเว้นสำหรับทุกอย่าง รักแรกไม่สมหวัง แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บจนเกิดแผลในใจ เขายังคงได้เฝ้ามอบความปรารถนาดีให้ โชคดีที่ได้อยู่เคียงข้างในฐานะเพื่อนสนิท ได้มองเห็นคนที่รักมีความสุข เพียงเท่านี้มันก็สุขตามไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ความรักครั้งที่สองไม่เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสถานการณ์ที่เขาอยากเป็นฝ่ายให้ มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง รักครั้งนี้เขายอมที่จะเปิดใจและทุ่มเทกับมัน โดยการที่ต้องใช้ความพยายาม การคาดหวังในความรักที่สมบูรณ์แบบจึงเกิดขึ้น ม้าว่าม้าคงไม่ได้เข้าใจอะไรผิดไปใช่ไหม ครับ ผมคบกับวีนัส พี่เจ คนตัวเล็กร้องเสียงหลงที่เจยอมรับออกไปตรงๆแบบนั้น ตกใจยังไม่หายที่แม่ของเจเข้ามาเจอพวกเขาในสภาพนอนกอดกันกลม นานแค่ไหนแล้ว เราเพิ่งเริ่มคบกันครับ ไปถึงขั้นไหน มีอะไรกันหรือยัง <laughs> วีนัสทนความกดดันไม่ไหวจึงต้องร้องไห้ ป้าจ๋าที่เขารู้จักใจดีและอ่อนโยนกับเขาเสมอ ไม่ใช่คนที่นั่งหน้าเครียด เค้นถามความจริงเสียงแข็งอย่างครั้งนี้ เจเอื้อมมือมาบีบมือเล็กๆที่สั่นเทาเอาไว้อย่างปลอบประโลม เขามั่นใจว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความผิด ดังนั้นไม่จำเป็นที่ต้องหวั่นไหวเพียงเพราะแม่ตั้งคำถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง อีกอย่างเขาก็รู้ดีว่าไม่มีใครเข้าใจเขาไปมากกว่าแม่อีกแล้ว ผมขอโทษครับม้า แต่ผมจะรับผิดชอบน้อง รับผิดชอบเหรอเจ พูดง่ายไปหรือเปล่า ลูกเขามีพ่อมีแม่นะ เจทำแบบเนี้ยไม่ไว้หน้าม้าเลย ม้าจะเอาหน้าที่ไหนไปคุยกับน้าทราย <laughs> ป้าจ๋าครับ ซาร่าไม่ว่าหรอก ซาร่ารู้ตั้งนานแล้วว่าผมรักพี่เจ รู้แต่ยังปล่อยให้หนูวีมาอยู่ที่นี่น่ะเหรอ แม่หนูคิดอะไรอยู่ อดไม่ได้ที่จะตำหนิผู้ใหญ่ ทำไมถึงได้เอาน้ำมันมาใกล้ไว้ใกล้กองไฟ ไม่กลัวการสูญเสียหรืออย่างไร แม่ไม่ได้อยากให้มา ผมหนีออกจากบ้านมา มึงว่าอะไรนะ เป็นครั้งแรกที่เจได้รู้ความจริง เขาตกใจไม่น้อยกับคำว่าหนีออกจากบ้าน สิ่งที่วีนัสบอกกับเขาไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ผมขอโทษที่โกหก พี่เจอย่าโกรธผมนะ ผมแค่ไม่อยากไปอยู่อเมริกากับแม่อะ ไหนมึงบอกว่าน้าทรายแค่ไปเที่ยวไง เจ น้าทรายย้ายไปอยู่ที่นั่นถาวร และกำลังดำเนินเรื่องขายธุรกิจที่เมืองไทย นี่อย่าบอกแม่นะว่าเจไม่รู้เรื่องอะไรเลย มึงโกหกกูทำไม ผมขอโทษ หนูวี แล้วเรื่องที่ต้องไปเรียนต่อที่อเมริกาเดือนหน้าเนี่ย บอกพี่เขาหรือยัง ความจริงแล้วผู้เป็นแม่ไม่ได้กังวลเรื่องที่ทั้งสองคบหากัน ถึงแม้จะตกใจที่มันเลยเถิด แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว ส่วนที่จะต้องเข้าใจและรับรู้ก็ควรที่จะคุยกันให้เรียบร้อย ยิ่งรู้ว่าลูกชายของตัวเองเป็นฝ่ายที่ไม่รู้อะไรเลย ยิ่งมองเห็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นของเด็กๆ พี่เจ <laughs> ผม มากลับไปก่อน ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้อง ฟังนะ เรื่องที่คบกันน่ะ ม้าไม่ว่าอะไรเลย หนูวีอย่าเข้าใจป้าผิดนะคะ ป้าอาจจะเสียงดังไปหน่อยเพราะป้าตกใจ แต่หนูต้องเข้าใจด้วยนะว่าสถานการณ์ของเราสองคนน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เจก็ต้องทำงานและใช้ชีวิตที่เมืองไทย ส่วนหนูวีก็ต้องไปอยู่อเมริกาและมีอนาคตที่นั่น ทีนี้จะทำยังไงกันกับความรัก ม้า ผมบอกให้กลับไปก่อนไง เสียงตวาดทำให้อีกสองคนในห้องสะดุ้งขึ้นพร้อมกัน ผู้เป็นมารดายอมถอยออกไปก่อน เพราะยังไงก็ตามแต่ เรื่องของหัวใจก็เป็นเรื่องของพวกเขาสองคนที่จะต้องตัดสินใจ คุยกับน้องดีๆนะเจ พี่เจ เรื่อง เรื่องไหน มึงจะบอกกูเรื่องไหนก่อน ผม ร่างบางร้องไห้ออกมาอย่างขวัญเสีย เพียงแค่เรียบเรียงคำพูดเอาไว้ก็ยากมากพอแล้ว เจออีกฝ่ายตวาดเข้าไป วีนัสก็ยิ่งพูดไม่ออก ผม พี่เจ พี่เจอย่าโกรธนะ คุกเข่าอ้อนวอนอย่างหมดหนทาง ไม่คิดว่าจะสายไปที่จะบอกเรื่องที่ยังไม่มีโอกาสได้บอก แค่อยากได้ความรักมาครอบครองเอาไว้ให้อุ่นใจก่อน คาดหวังว่าถึงเวลานั้นความผิดจะบรรเทาลงได้ ไม่ให้กูโกรธเหรอ มึงโกหกกูมากี่เรื่องละ ผมแค่อยากอยู่กับพี่ มึงก็เลยหนีออกจากบ้านมา มึงบ้าหรือเปล่า พ่อแม่มึงเขาจะคิดยังไง พี่เจ ผมขอโทษ อย่าโกรธ อย่าโกรธเลยนะ วีนัส โทรหาน้าทราย แล้วก็ไปใช้อนาคตที่แม่มึงสร้างไว้ให้ซะ พี่เจ ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ พี่จะไล่ผมเหรอ ที่ผมทำทั้งหมดอ่ะ ผมแค่อยากมาเจอพี่อ่ะ พี่ใจร้ายกับผมมาก ที่พัทลุง ก่อนที่พี่จะมา พี่ก็ไม่บอกผมสักคำ ผมผิดมากเหรอ ที่ผมมาหาพี่ที่นี่อ่ะ คนที่มึงควรรู้สึกผิดด้วยอ่ะ ก็คือพ่อกับแม่มึง เขาจะเสียใจแค่ไหนที่มึงทำแบบนั้นเพราะ แม่งเอ้ย หมัดหนักๆรัวเข้าใส่ผนังห้อง รู้สาเหตุที่ทำให้น้องกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะความรักที่มีให้ตนเอง แต่มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิง พี่เจ พี่ยังไม่รักผมสักนิดเลยเหรอ พี่แค่ตอบมา ตอบว่า 100% น่ะ มันไม่มีวันเป็นไปได้ ผมจะไป เมื่อเห็นว่าคงหมดหนทางที่จะสานต่อ คนตัวเล็กก็คงต้องยอมถอยออกไป เพราะความผิดที่โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยากที่จะได้รับการให้อภัย ผมรักพี่นะ พี่หันมามองผมได้ไหม พี่เจ ขอร้องล่ะ พี่เจ อ้อมกอดแน่นๆที่โหมเข้าใส่ ทำให้วีนัสร้องไห้จนตัวโยน คำตอบเพียงเท่านี้ก็มากเพียงพอแล้ว การได้เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดเจอีกครั้ง วีนัสก็มั่นใจแล้วว่าทำให้อีกฝ่ายรักได้ กูขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา อย่าทิ้งอนาคตตัวเองแบบนี้เลย ไปอยู่กับครอบครัวมึงเถอะ ไม่มีใครหวังดีกับเราเท่าคนในครอบครัวแล้ว แล้วทำไมพี่ถึงไม่อยู่กับครอบครัว พี่มาอยู่คนเดียวทำไม พี่ควรจะเข้าใจผมไม่ใช่หรอ มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไงอะ ผมก็แค่อยากใช้ชีวิตกับคนที่ผมรัก ตอนแรกอะ ผมคิดว่าผมทำไม่สำเร็จ ผมคิดว่ายังไงพี่ก็ไม่มีวันรักผม ผมถึงยอมรับปากแม่ว่าจะไปเรียนต่อที่นั่น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อะ พี่รักผม พี่รักผมอะ ครอบครัวผมยอมรับในการตัดสินใจของผมในตอนที่ผมจะเอาหัวใจตัวเองมาใช้กับพี่ พี่รู้ไหม ว่าผมต้องแลกเปลี่ยนกับอะไรไปบ้าง กูจะรู้ได้ยังไง ในเมื่อมึงไม่เคยบอกอะไรกูเลย เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาอย่างตัดพ้อ พี่เจ เรื่องที่ต้องไปเรียนต่ออเมริกา มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็จริง แต่พี่รอผมไม่ได้หรอ ผมจะกลับมา รอหรือไม่รอ มันไม่ใช่ปัญหาวีนัส สิ่งที่มึงทำผิดพลาดตอนเนี้ย คือมึงโกหกกูมาโดยตลอด มึงบอกว่าแม่มึงแค่ไปเที่ยวพักผ่อน มึงบอกกูว่าแม่มึงให้มาเรียนในกรุงเทพ ตอนแรกมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ พี่เจ พี่เจฟังผมนะ ผมอธิบายได้อะ มือเล็กบีบแน่นที่แขนของอีกฝ่ายอย่างขอโอกาส ดวงตากลมโตบวมแดงจากการร้องไห้จนดูน่าสงสาร เจพยายามจัดการกับอารมณ์ของตัวเองให้เย็นลง และยอมเปิดใจรับฟัง ต่างคนต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเองนานนับชั่วโมง วีนัสพยายามอย่างหนักที่จะหยุดร้องไห้ และรวบรวมความกล้าที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เจฟัง ส่วนเจก็คิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เพื่อที่จะเอามาบวกลบคูณหารกันว่าสิ่งไหนทำแล้วถูกต้องที่สุด
พี่เจ คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมหนีออกจากบ้านเพราะผมไม่อยากไปอยู่อเมริกา ทั้งชีวิตผม นอกจากครอบครัวของผมก็มีครอบครัวญาติจิตอยู่ในทุกช่วงเวลามาตลอด ผมขอโทษ
รีบเช็ดน้ำตาและกลั้นสะอื้นก่อนจะพูดต่อ
ผมรู้ใจตัวเองและคาดหวังกับพี่อยู่ฝ่ายเดียว ทั้งๆที่ซาร่าก็บอกว่าโอกาสเป็นไปได้มันเท่ากับศูนย์ แต่ผมก็ยังดื้อ ผมแค่คิดว่าได้วนเวียนอยู่ใกล้ๆพี่ ได้มองเห็นฮีโร่ของผม ก็น่าจะมีพลังที่จะใช้ชีวิต ช่วงที่ผมกลัวที่สุด คือการที่รู้ว่าตัวเองต้องไปอยู่อเมริกา ที่นั่นไม่มีใครเลย พี่รู้ไหมว่าการที่ผมตัวเล็ก การที่ผมเป็นแบบนี้ การที่ผมต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมกับคนอื่นมันยาก ผมกลัวการโดนรังแก นอกจากพี่แล้วก็ไม่มีใครปกป้องผม แล้วผมจะไปอยู่อเมริกาได้ยังไง
การที่ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นสำหรับวีนัสไม่ใช่เรื่องง่าย เพื่อนที่โรงเรียนต่างเลือกที่จะรังแกเขาเพียงเพราะว่าเขาตัวเล็กกว่า แถมหน้าตาก็น่ารักจนเหมือนเด็กผู้หญิง เด็กที่มีครูอาจารย์รุมมอบความรัก เพราะความน่าทะนุถนอมกว่าใครอย่างเขา ทำให้เป็นเป้าหมายของความรู้สึกที่ไม่เท่าเทียม สิ่งที่เขาได้รับสิทธิพิเศษมาจากความเอ็นดูของผู้ใหญ่ แลกกับการที่ถูกเพื่อนต่อต้าน มันไม่เคยคุ้มเลย
พอที่โรงเรียนไม่มีพี่คอยปกป้อง ผมก็โดนรังแกตลอด ไม่ว่าจะเป็นประถมหรือมัธยม แล้วพี่คิดว่าผมอยากจะอยู่แบบไม่มีพี่ในมหาวิทยาลัยเหรอครับ <chuckles>
ในที่สุดก็ปล่อยโฮออกมาอย่างอึดอัด ทั้งสมเพชและเวทนาตัวเองที่เอาชีวิตไปผูกไว้กับคนที่ก้าวเข้ามาปกป้อง เพียงเพราะเขาเป็นฮีโร่
ผมรู้ว่าที่มหาวิทยาลัยอะ การถูกรังแกแบบใช้ความรุนแรงมันคงไม่เหมือนตอนเด็กๆ แต่ผมก็อยากอยู่แบบอุ่นใจอะ แค่อยากร้องเรียกพี่เวลาที่มีใครสักคนเดินเข้ามาแกล้งดึงเสื้อหรือกระชากหัว ผมอยากวิ่งไปฟ้องพี่เวลาที่ผมโดนเพื่อนผู้ชายลวนลามหยาบคาย ผมกลัว กลัว กลัวจริงๆนะครับ การไม่มีพี่ในโรงเรียน <laughs> สำหรับผมมันน่ากลัวจริงๆ
เพราะเกิดช้ากว่า ทำให้คนที่ปกป้องได้ต้องจบจากโรงเรียนไปก่อนทุกครั้งไป วีนัสใช้ชีวิตในโรงเรียนโดยปราศจากฮีโร่ในช่วงปลายของประถมหรือมัธยมเสมอ การอยู่ที่บ้าน เขาอาจจะดูเป็นเด็กร่าเริงไม่ได้มีปัญหา ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วกลับมีบาดแผลจากการโดนรังแกทั้งร่างกายและจิตใจจนบอบช้ำ แต่ไม่กล้าที่จะเปิดปากให้แม้แต่กระทั่งคนในครอบครัวฟัง เพราะกลัวทำให้เป็นห่วง ปัญหาที่เจเองก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มาตลอด แต่ตอนนี้กลับรู้สึกผิดที่ดูแลน้องไม่ได้เท่าที่ควรจะเป็น เขาแค่ยื่นมือเข้าช่วยบางครั้งบางคราวเท่านั้น แต่มีอีกเป็นสิบเป็นร้อยครั้งที่น้องโดนรังแกแล้วเขาไม่รู้
พี่เจ ผมไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลอะไรมาบอกพี่แล้วอะ สุดท้ายอะ คำตอบทั้งหมด ก็แค่ผมอยากมีพี่
ที่มึงบอกว่าตอนแรกอะมึงจะมาเรียนที่นี่ คืออะไร
ตอนที่หนีออกจากบ้าน ผมตั้งใจแล้วว่าจะมาเรียนต่อกรุงเทพ แต่พอผมเข้าใจผิด คิดว่าพี่คบกับพี่จัน ผมเลยบอกซาร่าว่าพี่มีแฟนแล้ว ผมบอกว่าผมต้องยอมแพ้ แล้วก็คงใช้ชีวิตที่มองเห็นพี่รักคนอื่นไม่ไหว ซาร่าเลยให้เวลาผม2 เดือนเพื่อให้ผมได้ใช้หัวใจจดจำพี่ หลังจากนั้น ผมก็ต้องไปเรียนต่ออเมริกาตามเดิมที่วางไว้ พี่เจครับ ผมไม่คิดเหมือนกัน ว่าตัวเองจะรักพี่ได้มากมายขนาดนี้
งั้นก็หมายความว่ายังไงมึงก็ต้องไปเรียนต่อที่อเมริกา
ผมไม่อยากไปแล้ว ผมอยากอยู่กับพี่อะ
มึงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถ้ามึงทำผิดข้อตกลงกับน้าทรายเพราะกูอะ กูก็ไม่รู้ว่าจะสู้หน้าน้าทรายได้ยังไง
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงอะ ผมไม่น่าเล่าให้ซาร่าฟังเลย ไม่อย่างนั้นน่ะ ไม่อย่างนั้นผมก็จะอยู่กับพี่ที่นี่อะ
วีนัส อยู่ที่นี่ได้อีกแค่เดือนเดียวใช่ไหม
พี่เจ ผมไม่อยากไป
เลิกร้องไห้ได้แล้ว มึงต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Happy New Year 2022 นะคะ เอาน้ำตามาฝากตั้งแต่ต้นปีเลย ตาเปียกมากตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปีใหม่ไปฉลองที่ไหนกันบ้างเอ่ย ส่วนเรานะคะ เกือบเอาชีวิตไม่รอด คือป่วยข้ามปีมากทุกคน คือ <laughs> ตอนนี้ก็ยังเหลือ 20% นะคะ ก็คืออาการก็คือลำไส้อักเสบ ซึ่งคุณหมอบอกว่าช่วงนี้คนเป็นเยอะมากๆ ช่วงปีใหม่ด้วยความที่แบบเฉลิมฉลองอะเนาะ กินอะไรกันเข้าไปบ้างก็ไม่รู้ ก็หนักหลายคนเหมือนกัน อย่างเพื่อนอย่างเงี้ยก็ถึงขั้นนอนโรงพยาบาล แต่ของเราไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็หนักหนานอนซมอยู่หลายวันแล้ว วันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวปีนี้จะพยายามเลยนะคะ จะพยายามมาบ่อยๆ มาหาทุกคนบ่อยๆ แล้วก็มีเรื่องใหม่ๆรอคิวอยู่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะเอามาอ่านให้หมดทุกเรื่องเลยที่แต่งนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็เป็นปีที่ดีของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญขอให้ยอด Subscribe ถึง 10,000 สักที <laughs> ทำมาหลายปี เอ้ย ทำมา ประมาณ 2 ปีแล้วเนาะ ยอดยังได้แค่ 9,000 กว่าอยู่เลย
จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะ ฝากคำอวยพรไว้ให้อ่านก็ได้นะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ